เรื่องแซนโฏนตาเลือด ฉากหลัง หมู่บ้านเล็กๆ ในจังหวัดแถบอีสานใต้ ใกล้แนวป่าดงเหียง คือป่าเต็งรัง หรือป่าเบญจพรรณที่ขึ้นชื่อว่าอาถรรพ์ เรื่องนี้มีอยู่ว่า ยายสา หญิงชรา ผอมเกร็ง ผิวคล้ำ ดวงตาลึกโหล แต่มีแวววาวแปลกๆ ยายสาไม่เคี้ยวหมากเหมือนคนอื่น แต่ชอบอมอะไรบางอย่างไว้ในกระพุ้งแก้มตลอดเวลา มีชื่อเสียงเรื่องการทำสมุนไพร และของขลัง หนูพุธหลานสาวของยายสา อายุ10 ขวบ ใบหน้าซีดเซียว ไม่ค่อยพูดจา และดูหวาดระแวงอยู่ตลอดเวลา มักมีรอยช้ำจางๆ ที่แขนขา ไอแดงและอีไหม สองเด็กแสบประจำหมู่บ้าน สังเกตเห็นความผิดปกติของหนูพุธมานานแล้ว พวกเขาเห็นหนูพุธไม่เคยออกมาวิ่งเล่นตอนตะวันตกดิน และดวงตาของหนูพุธมักฉายแววหวาดผวาอยู่ตลอดเวลา เมื่อเห็นยายสา 1. คำสาปที่ปลายป่า เรื่องเริ่มต้นในคืนเดือนมืด หนูพุธนอนซึมอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ในบ้านไม้เก่า ที่ตั้งอยู่โดดเดี่ยวปลายหมู่บ้านติดกับป่าดงเหียง ที่นั่นมีกลิ่นอับชื้นของสมุนไพรแห้ง และกลิ่นคาวคล้ายเลือดจางๆ ลอยคละคลุ้ง ยายสานั่งอยู่ข้างกองไฟ ดวงตาจ้องมองออกไปยังความมืดข้างนอก ยังเหม่อลอย เสียงเครือดคราดดังออกมาจากกระพุ้งแก้มที่อมอะไรบางอย่างไว้ตลอดเวลา ยายสายื่นชามดินเผาที่บรรจุน้ำสีดำข้นๆ ให้หนูพุธ กินเสียเถิดหลานรัก มันจะทำให้ของอยู่กับตัว เสียงแหบพร่า ฟังดูคล้ายเสียงกระซิบจากใต้ดิน หนูพุธจำต้องรับมาดื่มอย่างจำยอม ทุกครั้งที่ดื่ม มันทำให้เธอรู้สึกเหมือนมีอะไรเย็นเฉียบกำลังวิ่งอยู่ในเส้นเลือด ความกลัวทำให้เธอต้องก้มหน้าซ่อนรอยช้ำบนแขน รอยช้ำที่เกิดจากเล็บที่ยาวและแข็งเหมือนตะปูของยายสา 2. เด็กซนกับความอยากรู้อยากเห็น ไอแดงและอีไหม สองเด็กแสบประจำหมู่บ้าน สังเกตเห็นความผิดปกติของหนูพุธมานานแล้ว พวกเขาเห็นหนูพุธไม่เคยออกมาวิ่งเล่นตอนตะวันตกดิน และดวงตาของหนูพุธมักฉายแววหวาดผวาอยู่ตลอดเวลาเมื่อเห็นยายสา แกคิดว่ายายสากินยาเสน่ห์หรือเปล่าวะแดง อีไหมกระซิบขณะที่พวกเขายืนแอบดูบ้านยายสาจากพุ่มไม้หลังวัด ไม่แน่ แต่ที่แน่ ๆ ฉันได้ยินพวกพูดกับแม่ ว่ายายสาเคยเป็นหมออาคม และมีผีโพงเป็นของติดตัว แต่ผีโพงที่แท้จริงไม่ได้มีแค่แสงวับวับ ยายสาอาจจะเป็นปอบก็ได้ เด็กทั้งสองตกลงกันว่าจะแอบเข้าไปในบ้านยายสา เพื่อหาหลักฐานว่ายายสาซ่อนอะไรไว้กันแน่ โดยอาศัยจังหวะที่ยายสาออกไปหาของป่าตอนหัวค่ำ 3. คืนแห่งการเปิดเผย เมื่อยามค่ำมาถึง ไอ้แดงและอีไหมใช้ความมืดและเสียงจิ้งหรีดเป็นเกราะกำบัง พวกเขาลอดใต้ถุนบ้านไม้โบราณที่ยกสูงของยายสา กลิ่นคาวคลุ้งนิ่งกว่าเดิมเมื่อเข้าใกล้ ในห้องนอนของยายสาที่มืดสลัว แสงเทียนริบหรี่เผยให้เห็นของแปลกๆ เช่น ตุ๊กตาไม้แกะสลักรูปคนผอมๆ หม้อดินเผาที่มีผ้าแดงพัน และที่นอนของหนูพุธที่เต็มไปด้วยรอยขีดข่วนคล้ายการพยายามหนี อีไหมสังเกตเห็นบางอย่างที่อยู่ใต้แคร่ของยายสา มันคือกล่องไม้เก่า มีภาษาของโบราณจารึกอยู่ เปิดดูเถอะ ไอ้แดงกระซิบยังตื่นเต้นปนกลัว เมื่อเปิดออก ทั้งสองต้องอ้าปากค้าง ข้างในไม่ใช่สมบัติหรือของมีค่า แต่เป็นฟันมนุษย์ที่ถูกถอนอย่างประณีต มีทั้งฟันน้ำนมเล็กๆ และฟันกรามที่ใหญ่โต และที่น่าสยดสยองที่สุดคือ ชิ้นเนื้อแห้งๆ ที่ถูกมัดรวมกันเป็นรูปทรงคล้ายหัวใจ ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นมาจากบันได ยายสาได้กลับมาแล้ว 4. เงาใต้ถุนบ้าน ไอแดงและอีไหมรีบปิดกล่องและคลานหนีลงใต้ถุนบ้านอย่างรวดเร็ว พวกเขาซ่อนตัวอยู่บนเสาต้นใหญ่ ลมหายใจติดขัดด้วยความกลัว ใครมาบ้านฉัน เสียงยายสาดังขึ้นมาจากบนบ้าน บ้านเงียบสนิท มีแต่เสียงฝีเท้าที่เดินไปมา และเสียงครืดคราดในกระพุ้งแก้มของยายที่ดังชัดขึ้นเรื่อยๆ จู่ๆ หนูพุธก็ปรากฏตัวที่ริมแคร่ด้านบน ใบหน้าของเธอซีดเผือด แต่ดวงตากลับว่างเปล่าอย่างน่าขนลุก ยาย หนูพุธได้กลิ่น กลิ่นเด็กๆ ที่ยายอยากได้ หนูพุธพูดด้วยเสียงโมโนโทนไร้อารมณ์ ยายสาหยุดเดิน ยืนหน้าลงมามองใต้ถุนบ้านด้วยดวงตาที่วาวโรน อ๋อ พวกที่ชอบสอดรู้สอดเห็นนี่เอง ยายสาพูดพร้อมกับยิ้มกว้าง เป็นครั้งแรกในชีวิตของหนูพุธที่เห็นยายสาเผยรอยยิ้ม และรอยยิ้มนั้นทำลายทุกความสงสัย ในปากของยายสาไม่มีฟันสักซี่ มีแต่เหงือกสีดำและลิ้นที่ยาวผิดปกติที่เลียริมฝีปากอย่างกระหาย เสียงครืดคราดในกระพุ้งแก้มดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ยายสาคายสิ่งที่อมออกมา มันคือฟันของหนูพุธที่เพิ่งถูกถอนไปเมื่อวานนี้ ทันใดนั้น เงาขนาดใหญ่ก็พุ่งลงมาจากใต้ถุนบ้าน มันไม่ได้มีรูปร่างเป็นคน แต่มันเป็นเหมือนก้อนเนื้อสีดำที่มีดวงตาเรืองแสงสีเขียว และพุ่งเข้าใส่เด็กทั้งสองด้วยความเร็วเหนือมนุษย์ ไอ้แดงร้องเสียงหลงพร้อมกับถูกเงาดำนั้นตะครุบเลยขา อีไหมผลักเพื่อนออกไปสุดแรง แล้วรีบคลานหนีเข้าไปในความมืดของป่าดงเหียง 5. จดที่ไร้เสียง หลายวันต่อมา อีไหมกลับมาถึงหมู่บ้าน ในสภาพที่เกือบจะเสียสติ เธอพูดไม่ได้ มีแต่เสียงร้องไห้ครวญครางเท่านั้น ตำรวจมาตรวจสอบบ้านยายสา แต่ก็ไม่พบอะไร บ้านหลังนั้นว่างเปล่า ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ไม่มีศพของไอ้แดง มีแต่กลิ่นสมุนไพร และกลิ่นคาวที่จางลงตามกาลเวลา สิ่งที่พบคือ แคร่ของหนูพุธถูกย้ายไปอยู่กลางห้อง และบนนั้นมีจานข้าววางอยู่ ในจานนั้นมีข้าวสวย และฟันน้ำนมของไอ้แดงที่หายไปถูกวางเรียงไว้อย่างเป็นระเบียบ ยายสากับหนูพุธหายไป และตั้งแต่นั้นทุกๆคืนเดือนดับในหมู่บ้าน จะมีเสียงครืดคราด คล้ายเสียงเคี้ยวอะไรบางอย่างจากกลางป่าดงเหียง และชาวบ้านบางคนก็เห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่มีดวงตาว่างเปล่า ยืนอยู่หน้าบ้านแล้วเรียกชื่อเด็กๆในหมู่บ้าน ด้วยเสียงที่เหมือนหนูพุธ